ดีครับทุกคน วันนี้เรามาเลือกว่า พวกเราจะใช้ห้องพักของใครที่มีปัญหา
ใช้ห้องหัวหน้าเลย หลังจากที่พวกเราได้โหวตกันใน Google Meet แล้ว
แม่นแล้วค่ะนายท่าน
เพคะ แล้วพวกเราค่อยมาคิดกันดูอีกทีว่าหัวหน้าเจอปัญหาอะไรบ้างในห้องของท่าน
ว้าวซ่า
งั้นเรามาเสนอปัญหาช่วยกันคนละข้อก็ได้นะครับ
สีของห้องพักมันหวานแหวว ไม่เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ ดูแล้วมันเบื่อสายตา
ผนังในห้องน้ำทำจากกระเบื้องทำให้เป็นร่องเก็บสะสมเชื้อโรคได้ง่าย
ที่กั้นระหว่างชักโครกและฝักบัวมันแคบ เวลาอาบน้ำมันก็ยังกระเด็นไปบนพื้นแห้งอยู่ดี
ผมนี่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมากๆ ผมคิดว่าปัญหาที่น่าจะเหมาะคือเตียงนอนหันหัวผิดทิศ หันไปทางทิศตะวันตก
มีอีกไหมครับทุกคนทุกท่าน งั้นผมขอเสนอข้อนี้เลยนะครับ มันเป็นเรื่องบนฝ้าเพดาน ที่มีเสียงนกเสียงหนูวิ่งเล่นกันทำให้เกิดเสียงรบกวน ที่ผมเจอเกือบทุกวัน
หรอคะ อีหลีติ แม่นบ่ ไม่น่าเชื่อ หยอกหยอกเด้อ
หัวเตียงมันดูไม่นุ่มอะ มันเป็นไม้มันแข็งเวลาพิงมันเจ็บ
ดิฉันคิดว่าตรงระเบียงเวลาฝนตก ฝนมันอาจสาดเข้ามาได้
โอ้ยโอตู้แอร์ตรงระเบียงด้านนอกอะมีนกมันเข้ามาทำรังเป็นจำนวนมาก
นายท่านคะบ่าวคิดว่าห้องมันสีแดงทึบไป มันทำให้ห้องมืดลงเมื่อรูด มันปิดกั้นไว้ค่ะ
ตรงโต๊ะทำงานมันมีแสงเข้ามาหาน้อย อาจทำให้เสียสายตาได้ มันอาจจะทำให้เราเสียสุขภาพของดวงตาได้นะครับ ว้าวซ่า
ครบ10ข้อปัญหาแล้วค่ะ
ครบแล้วติ ครบแล้วอย่าเลิกแด้ไอ้หยอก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 
เทวา
ดิฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตราตรึงหัวใจมากๆเลยค่ะ
ว้าวซ่า หน้าปลาไหลทอดมาก
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในรายวิชานี้ได้เถิด
สาธุ
สาธุแม่ ให้เขาทิมแน่แม่ ให้เขาตัวแน่แม่
สุโคยมาเป็นเพลง
ทุกคนอย่า
อย่าอะไรไม่ทันได้แต่งงานกันเลย
Your heart don't stand a chance.
อย่าหยุดเล่นมุก
ถ้าเหงานี่เป็นปัญหาได้ไหมอะ
ถ้าเหงามาดูผีเสื้อที่ห้องผมไหมครับ
ผีเสื้อหรือผีบ้า
Your heart don't stand a chance.
ผีรักน้องคนเดียว ผีบ่หลายใจ ผีตาฮักขนาดเจ้า
ว้าวซ่า บักผีบ้าเอ้ย
อะไรนะ
Your heart don't stand a chance.